สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่ได้รับความอนุเคราะห์จากเพื่อนสมาชิกให้นำปืนพกส่วนตัวมารีวิวนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ไปดูเลยครับ นี่เลยครับมันคือเจ้าตัวนี้นะครับ Product ของ sig sauer ก่อนอื่นนะครับปลดแม็กเคลียร์ลูกกระสุนในรังเพลิงนะครับ ก่อนรีวิวนะฮะความปลอดภัย อ่ะเคลียร์นะครับ อย่างที่บอกนะครับตัวนี้เป็น Product ของ sig sauer นะครับเป็นโมเดลอ่า p สาม สอง ศูนย์ sp นะครับไปดู detail กันเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวปลดสไลด์ออกนะฮะสำหรับทำความสะอาดอันนี้เป็นไกอันนี้เป็นตัวปลดแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นตัวลดสไลด์นะครับคันลดสไลด์แต่เล็กหน่อยนะฮะตัวนี้เป็น safe ตัวนี้มันมีความพิเศษ option เยอะมากนะฮะเดี๋ยวดูกันว่าเยอะยังไงนะฮะนี่ไงฮะฝั่งนี้เห็นแล้วรู้เลยนะครับ ด้านหน้ามีรางนะฮะรางสำหรับติดอุปกรณ์มี checker หน้าหลัง ตัวนี้เป็นขนาดเก้าคูณสิบเก้านะครับ นี่ไงผมบอกมันใช้ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ คันลดสไลด์และ safe มีทั้งซ้ายและขวานะครับ ออกแบบดีฮะบริษัทตัวนี้ถือว่าเป็นชั้นนำนะฮะ เห็นไหมฮะการเก็บชิ้นงานออกแบบผมว่าดีไซน์เขาใช้ได้นะครับ ศูนย์หน้าหลังนะครับ เป็นแบบแต้มขาวแต่พอดี พี่เขาแต้มแดงมาหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นการแต่งปืนเล็กน้อยนะครับสำหรับคนชอบ ลำกล้องนะฮะ งานโดยรวมถือว่าเนียนนะครับ บริษัทนี้ถือว่าเป็นอันดับต้นๆในการผลิตปืนนะฮะ ลำกล้องนะครับ เวลายิงแล้วนะฮะจะมีลักษณะการกระดกขึ้นนิดหน่อยนะครับ ภายในคือเก็บผลงานได้สวยงามนะครับลำกล้องตัวนี้ยาวประมาณ สามจุดหก นิ้วนะฮะโดยประมาณนะครับ เห็นไหมฮะมันจะกระดกขึ้นหน่อยนะครับ ไม่ไม่ได้ขนานกับตัวปืนนะครับ ลำกล้องสไลด์เป็นเหล็กนะครับ โครงปืนเป็นโพลิเมอร์นะฮะเนี่ยผมชอบตรงรางมันจริงๆนะแต่ก็ไม่เคยติดนะอุปกรณ์ magazine นะครับเป็นโลหะ อ่าจะมีโลโก้ของอ่า sig sauer นะครับเก้า มม อ่านะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเขียนว่า Make in usa นะครับ ตัวนี้บรรจุได้ สิบเจ็ด นัดนะฮะ ก็เป็นปืนที่ผลิตใน usa นะฮะอ่าด้านล่างก็มีโลโก้นะครับ sig sauer ของเขาใหม่จริงๆนะฮะ อันนี้เป็นความอนุเคราะห์ของของเพื่อนสมาชิกนะฮะ เป็นมิตรภาพที่ดีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ลูกกระสุนนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น เดี๋ยวดูนะฮะเก้า มม พี เอ็ม ซี นะฮะ หัวเป็น เอฟ เอ็ม เจ ก็อันนี้ไม่ใช่ลูกซ้อมแล้วฮะ นี่ก็ลูกจริงมายิงกันเลยล่ะ <laughs> ครับผม ปืนดีคุณภาพอย่างนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนสมาชิกในการอนุเคราะห์นะครับ ใครถูกใจก็หาจัดไว้นะครับ ช่องผมใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะผม sanim nouw Channel สวัสดีครับผม